สวัสดีครับ ตอนนี้มาที่ครัวหลังวังนะฮะน่าจะใช่นะเป็นมีอยู่ร้านเดียวเลยนะฮะอร่อยมากเลยนะครับ มีร้านเดียวไม่ได้บังคับให้เรากินด้วยนะแต่เรามันอร่อยอ่ะ คือผมเป็นคนกินกับข้าวยากแล้วเพราะว่าเป็นคนเส้นเลือดสมองแตกนะ แล้วก็มันจะชาไปข้างนึงคือรสชาติอาหารเนี่ยจะไม่ค่อยรู้รสเท่าไหร่แต่บอกได้เลยว่า อาหารที่นี่เขาอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวที่ผมสั่งมา ผมก็คิดว่าผมจะกินไม่ค่อยได้แต่กลับกลายว่าผมกินไม่เหลือเลยนะ ขนมถั่วนี่ผมก็ตุนไว้ เนี่ยอยู่ข้างหลังพิพิธภัณฑ์นะแต่ว่ามีร้านเดียวนะสำหรับที่นี่ แต่ไม่ใช่บังคับให้เรากินนะแต่ว่าเราควรจะกินเลยนะเพราะมันอร่อยมาก เพราะดินที่นี่มันเหมือนดินแดนแห่งความรักนะตรงบริเวณที่ผมถ่ายใน EP นี้นะ EP 6น่าจะจำไม่ผิดนะ EP จำ EP ได้ช่างมันเถอะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับห้องนอนห้องพักเกี่ยวกับความรักที่เขามีให้กันและกัน เกี่ยวกับความรักที่เขาจะสร้างพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ เกี่ยวกับความรักของความเป็นอยู่นะฮะเป็นดินแดนแห่งความรักนะผมเรียกอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็น ที่แห่ง เราพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้มีคนเข้ามาเยอะนะแต่ผมถ่ายแบบไม่ให้ติดคนเลยนะแต่จริงๆก็มีคนเข้ามาไม่น้อยเลยนะหลังถึงได้เข้ามากินข้าวไม่กินข้าวเนี่ยเข้ามาไม่น้อยเลยนะ แต่ผมพยายามที่ไม่ถ่ายเขาลอยเขาเดินไปก่อนก็เลยดูเหมือนไม่มีคนนะ นี่คนไม่ใช่น้อยนะข้างบนมีข้างบนด้วยนะทุกอย่างทั้งบนข้างล่างเป็นห้องแอร์หมดนะ ผมก็ถ่ายเฉพาะที่ผมอยากถ่ายแต่จริงๆมันมีสวยเยอะผมก็ลืมถ่าย ผมก็มัวแต่ชมนู่นชมนี่นะ เดินดูนู่นเดินดูนี่ ส่วนตรงนี้นะเป็นเกี่ยวกับศาลเจ้าแล้วก็อันนี้เป็นสามแม่ลูกน่าจะใช่นะ เขารักกันเขาก็พาแม่มาผมก็แอบถ่ายผมเรียกดินแดนแห่งความรักความผูกพันนะนี่นะก็หลังจากเรากินข้าวเสร็จก็จะออกต่อไปอีกอาคารหนึ่งเป็นอาคารคุกนะฮะ
和你一起，我不再怀疑。
แล้วอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับรอยทางแห่งความฝัน สวัสดีครับ
因为你就是我，我就是你。